ย้อนคำทนายเดชา ศึกชิงเก้าอี้ผบ.ตร.จะมีขัดแย้งในองค์กร ชิงดีชิงเด่น ย้อนคำพูดของทนายเดชาปมศึกชิงเก้าอี้ผบ.ตร.เผยมีความเป็นไปได้และยังพูดไว้ว่าเร็ววันนี้จะมีศึกขัดแย้งภายในมีการชิงดีชิงเด่นกัน จากข่าวที่น่าจับตามองในวงการสีกากี เนื่องจากอีกไม่นานนี้จะมีการแต่งตั้งผบ.ตร.คนใหม่ เกิดกระแสข่าวต่างๆนานาขึ้น เช่นเรื่องการชิงตำแหน่งกันของสองบิ๊กตำรวจ เป็นเรื่องที่สังคมให้ความสนใจ เรื่องนี้ก็ย้อนคำพูดของทนายเดชาที่เคยให้สัมภาษณ์ไว้เมื่อ สิบแปด กันยายน ในตอนนั้นเป็นการสัมภาษณ์ทนายเดชาถึงเรื่องคดีกำนันนก และมีการถามถึงกระแสข่าวเรื่องศึกชิงเก้าอี้ผบ.ตร.ระหว่างสองบิ๊กตำรวจ ทนายเดชาได้เผยปมบิ๊กโจ๊กกับบิ๊กต่อกับศึกชิงเก้าอี้ผบ.ตร.บอกด้วยว่าเร็วๆนี้จะมีศึกภายใน ทนายเดชาเผยว่าประเด็นที่สังคมกำลังมองว่าทางด้านบิ๊กโจ๊กและบิ๊กต่อกำลังทำศึกแย่งชิงเก้าอี้ผบ.ตร.กันอยู่หรือไม่ ตนมองว่าเป็นไปได้เพราะว่ากำลังมีการเลือกผบ.ตร.ในเร็ววันนี้ อาจจะมีความขัดแย้งกันในองค์กร มีการชิงดีชิงเด่นกันก็เป็นไปได้ทั้งสิ้น